วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดนะครับใน stage ผู้พิชิตนะครับที่คุณจะมาถึงได้ก็คือต้องผ่าน stage นะครับระดับความยาก6-100 ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันจะมีตัว CP บอกแล้วนะว่าคุณจะผ่านได้เมื่อไหร่จริงๆแล้วตัว CP นี้ก็เป็นแค่ประมาณการนะ อันนี้คือ 70.5e แต่ว่าผมผ่านมาตอนประมาณ 40-50e อ่ะก็เพียงพอแล้ว เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวที่ผมเคยกล่าวไปนะครับ เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ soul ที่เป็นเนื้อในนะ อย่างเช่นพวกค่าพลังไม่เยอะเนี่ย แต่ว่าพวก status เกี่ยวกับการ attack นะครับ แล้วก็ status โจมตีธาตุกับ damage critical เยอะๆเนี่ยมันก็ผ่านได้นะ ก็เมื่อคุณผ่านได้นะครับ จะเข้าสู่ผู้พิชิตนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ 1 นะครับ จนถึงก็คือไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่เรียกกันว่าโลกที่เชื่อมต่อกันนะครับ โดยจะแบ่งเป็นแบบแบบนี้นะ ก็จะมีพื้นที่นะครับ แยกตามสีเลยนะก็อันนี้จะเป็นสีเขียวธาตุลม อันนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนะครับ ก็จะเป็นธาตุดิน ตรงนี้จะเป็นเขตธาตุแสงนะครับ ธาตุน้ำ ธาตุมืด แล้วก็ธาตุไฟนะครับ เราจะมีซอยย่อยอีกนะครับ อีกประมาณ 20-30 map นะ ก็รวมๆแล้วน่าจะมีเป็นประมาณเป็นร้อยจุดอะซึ่งในแต่ละจุดนะครับพอคุณเข้าไปใช่ไหมมันก็จะคุณสามารถเลือกตีบอสไปเรื่อยๆเหมือนปกติแหละข้างบนน่ะจะมี gate บอสแล้วก็เลือกที่จะตีบอสได้โดยในแต่พื้นที่จะมีข้อจำกัดที่ต่างกันนะครับ มันจะเขียนอยู่นะ อย่าง map ที่ผมอยู่ตอนนี้มันจะเป็นกระหายเลือดคือบอสดูดศัตรูจะดูดเลือดได้นะครับรวมไปถึงตัวบอสด้วย หรือข้างๆกันนะครับจะเป็นต้านทานน้ำแข็งนี่ก็จะเป็นพวกมีพลัง heal นะครับ หรืออันนี้ต้านทานลม ต้านทานไฟนะครับ หรือว่าพวก debuff พิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นลดความเร็วเคลื่อนที่ ต้านทานดิน ต้านทานกายภาพนะครับ ก็คือมีหมดเลย คุณพยายามเลือกนะครับ ลง map ฟาร์มนะที่คุณแบบไม่ได้รับผลกระทบอ่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับ skill ของคุณนะครับ อย่างของผมมา skill หลักๆจะเป็นพวกธาตุลมธาตุกายภาพ แล้วก็มีธาตุน้ำนิดหน่อย ก็ไม่ควรจะไปลงนะครับ พวก map ต้านทานกายภาพจะค่อนข้างฟาร์มยากนะ ทีนี้ในแต่ละจุดนะครับมันจะมีรางวัลด้วยก็คืออัตราการวิจัยตรงนี้ถ้าครบ 100% นะครับคุณจะได้รับรางวัลเป็นตัวเพชรแดงนะครับ ก็คือ map ละ 1,000 นะครับเนี่ยผมก็วิจัยเสร็จแล้ว 1 อันนะ 120% แล้วก็ map ไหนนะครับที่คุณสามารถเคลียร์ 100% ได้เนี่ยคุณจะมีสิทธิ์ในการท้าทายนะครับเขาเรียกว่าการยึดพื้นที่นะครับเนี่ยผมก็ยึดไปแล้ว1 stage นะก็คืออันนี้ผมยึดได้ตอนที่ไม่มีคนครอบครองนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนครอบครองอยู่แบบนี้คุณจะต้องไปฟาดฟันกับเขานะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีแต่ระดับสุลต่านนะครับที่ครองที่กันอยู่อะ อันนี้ผมยึดได้ตอนนี้มันเป็นที่ว่างนะ ก็คือเข้าไปตี monster ในนี้แล้วก็เก็บแต้มนะครับ พอเก็บแต้มแล้วก็ยึดในช่วงเวลาหนึ่งประมาณ 1-2 นาทีเนี่ยคุณจะได้เป็นเจ้าของแล้วก็จะมีการปกป้องคุ้มครองอยู่อีก1ชั่วโมงนะครับ เพื่อใช้ในการเก็บตัวที่เป็นตัวข้างบนนะหิน หินมิตินะครับ ตัวนี้มันจะแบ่งตามพื้นที่เลยนะ อย่างพื้นที่ที่ผมยึดมาจะเป็นธาตุไฟ มันก็จะ generate นะครับ ตัวที่เป็นหินมิติไฟนะครับ 10 อันต่อ 1 นาที ก็คือยึดได้นานเท่าไหร่ก็จะ generate ไปตามนั้นนะครับ ในตอนที่ยึดครั้งแรกนะครับ ผมจะได้มาเลย 100 ชิ้นนะ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าในอนาคตน่าใช้ในการ craft นะครับ พวกอุปกรณ์ธาตุต่างๆนะ แล้วก็อันนี้คุณจะมีกุญแจในการท้าทายนะครับ ก็คือ 1 ดอกนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ regen ทุกวันไหม เพราะว่าอันนี้เป็นวันแรกที่ผมลองยึดนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มอยู่ในแบบนี้ก็ได้ 13% แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพอเก็บจนครบหมดก็ได้ 1,000 พอคุณฟาร์มจนครบนะครับ ทั้งหมดประมาณราวๆร้อยๆประมาณราวๆ100 map เนี่ย ก็คือคุณจะได้รางวัลใหญ่สุดก็คือเป็นนะครับเพชรนะครับจำนวน 100,000 เลยทีเดียว ที่ตรงนี้นะครับอัตราการสำรวจนะครับเนี่ยมันก็แยกกันเป็นพื้นที่นะ พื้นที่ลม พื้นที่ตัวที่เป็นความมืด พื้นที่น้ำแข็ง พื้นที่ไฟ พื้นที่แสง แล้วก็พื้นที่ดินนะครับ ซึ่งก็จะได้รางวัลแยกกันไปอีกนะครับ เป็นหินมิตินะครับ ก็คือยึดในแต่ละพื้นที่ได้หมดก็คือได้อีกอย่างละ 100,000 โดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการยึดพื้นที่เพื่อเก็บทรัพยากร แล้วก็ดันตัวที่เป็นตัวนี้นะ ไปเรื่อยๆนะครับ บอสมันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ในโหมดนี้มันจะมีฟังก์ชันพิเศษอีก2ฟังก์ชันนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าตรงนี้เลยนะ เห็นไหม มันจะมีรอยแตกนะครับ คุณดูที่ประกาศตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะขึ้นว่ารอยแยกมิติเปิดแล้ว โดยเจ้ารอยแยกตัวนี้นะครับ มันจะเปิดนะครับตามเวลานะ อันนี้คือตามเวลาไทยจะเป็นตี 3นะครับ 7 โมงเช้า 11 โมง บ่าย 3 หรือ 15 นาฬิกา 1 ทุ่มหรือ 19 นาฬิกา แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ จะเป็น 5 ทุ่มหรือ 23 นาฬิกานะครับ เราจะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นรอยแตกนะ คุณก็ดูนะว่ามันอยู่ตรงจุดไหน แล้วคุณก็เดินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ setting เป็น skill สำหรับการวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีวัตถุโบราณสำหรับการเพิ่มความเร็วนะ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าใช้ในการผ่าน map นะครับ การผ่าน map เกมนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเป็น warp portal อ่ะ ก็คือจะอยู่มุม 4 มุมนะครับ บนล่างซ้ายขวานะ ก็ดูจุดที่เชื่อมต่อนะครับ กดค้างไว้อย่างเงี้ยให้มันโหลด แล้วก็มันจะข้ามไป map ต่อไปนะครับ แล้วคอยดูเรื่อยๆนะว่าคุณจะต้องไปจุดไหนนะครับ อันนี้ผมจะต้องลงล่าง แล้วก็ลงล่าง ไปด้านขวานะครับ แล้วก็ลงล่างอีก2 map แล้วก็อีก map หนึ่งนะครับ เมื่อลงมาถึงนะครับ คุณให้คุณ setting นะครับ เป็นความสามารถในการสู้รบทันทีนะ มาเสร็จครบถ้วนแล้วนะครับคุณเข้าไปคุยกับรอยแตกได้เลยนะครับ มันจะมีระยะเวลานะครับคงอยู่ก็คือ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้เหลือ54นาทีแล้วโดยในแต่ละวันนะครับคุณจะได้กุญแจตัวนี้เข้าท้าทายนะครับวันละ1ดอกนะครับแล้วก็ regen ให้ตอน7โมงเช้าทุกวันนะครับก่อนเข้าไปนะครับแนะนำให้กดพวกอาหารด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะมีอาหารโจมตีนะ เพราะมันจะเป็นการแข่งขันนะครับสะสมแต้ม นะมันจะมี rank ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูรอบหนึ่งนะครับเป็นการตี monster ปกตินั่นแหละแล้วก็มันจะมีบอกด้วยนะครับว่าต้านทานอะไรนะอันนี้ต้านทานกายภาพ อันนี้มีลด attack นะครับ ห้ามพักพวกฟื้นฟูแล้วก็ต้านทานน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะ setting เป็น skill ที่ไม่มีตัวกายภาพนะครับ ผมก็ต้องเอากายภาพออก2 skill แล้วก็ใส่ธาตุอื่นเข้าไปนะครับที่ไม่ได้แพ้ทางนะ โอเคมาครบถ้วนนะครับก็เข้าท้าทายได้ทันทีนะครับ เนี่ยมันก็จะเหมือนกับการตีบอสปกตินะครับแต่ว่าต้องมีอย่าลืมหลบด้วยนะครับเพราะว่า damage บอสค่อนข้างแรง อันนี้คือห้ามฟื้นฟูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ 45.9G นะ แล้วก็พอดูนะครับผมจะได้ตอนนี้อันดับอยู่ที่10แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะตกลงไปอีกแหละเพราะว่าตอนนี้คือหลายๆคนก็ยังไม่เข้ามาท้าทายนะครับระดับสุลต่านก็ยังไม่เข้ามาเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นรางวัลนะครับเดี๋ยวพอหมดเวลา1ชั่วโมงอ่ะมันก็จะสรุปให้นะครับเป็นของรางวัลต่างต่อไปนี้นะตัวเพชรไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นวันละครั้งไงคุณสามารถท้าทายได้ทุกวันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญจะเป็นพวกรางวัลกล่องตัวนี้นะกล่องหีบสุญญะนะครับ ข้างในมันก็จะมีถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนผมกดครั้งแรกมันจะมีพวกเหรียญทองแล้วก็รู้สึกจะมีเพชรนิดหน่อยมั้ง กับ item สำคัญนะครับจะเป็นสิ่งนี้นะครับเป็นวัตถุดิบระดับเทพนะมรดกสุญญมิตินะครับมันบอกว่าใช้ในการเพื่อสร้างอุปกรณ์ soul ระดับ ultimate นะก็คืออนาคตน่าจะมีสูงกว่าระดับเทพก็ยังไงก็ปัจจุบันนี้ก็ถ้าใครมาถึงนะครับพยายามเก็บรอยแยกมิติให้ได้ทุกวันนะได้กล่องระดับไหนก็ตามก็คือจะได้ตัวนี้มานะครับเตรียมเก็บเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการสร้างอุปกรณ์ soul ระดับสูงในอนาคตนั่นเอง ก็นั่นแหละคุณพยายามตามล่านะครับตัวที่เป็นรอยแยกนะครับซึ่งจะปรากฏในแผนที่ค่อนข้างชัดเจนนะ ก็หาในช่วงเวลาที่ผมบอกนะครับก็แล้วแต่คุณสะดวกมีตี 3นะ7โมงเช้า11โมง15นาฬิกา19นาฬิกาแล้วก็23นาฬิกานะครับแล้วแต่สะดวกเลยก็พยายามมา standby ก่อนเวลาสัก10นาทีก็ได้พอปรากฏปุ๊บก็คุณสามารถเดินไปได้เลยนะครับหรือจะมาตรงเวลาก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็มีเวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงให้เล่นนะ อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นเจ้าชาวนะครับพ่อค้าเร่ร่อนโดยจะมีปรากฏข้อความนะครับทางด้านซ้ายว่าพ่อค้าเร่ร่อนปรากฏตัวขึ้นแล้ว โดยมันจะต่างกับรอยแยกมิตินะครับที่คุณจะต้องเดินหาใน map นะครับจนกว่าจะเจอเนี่ยเจ้า NPC ตัวนี้นะ ซึ่งผมใช้เวลานะครับตระเวนไปตาม map ต่างๆประมาณ100 map อะราวๆ20 นาทีได้นะครับกว่าจะเจอ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง map อย่างเงี้ย เมื่อกดเข้าไปคุยนะครับก็จะมี item มาขายแล้วนะครับเป็นอุปกรณ์ soul ระดับเลเวล100ทั้งหมดนะคิดว่าน่าจะสุ่มประเภทนะครับของผมเนี่ยจะมีดาบมีชุด2อันแล้วก็ใบหน้า1อันนะครับ โดยเกรดก็จะเป็นสีม่วงหรือว่าระดับยิ่งใหญ่เสมอนะครับและราคาก็แพงมากๆก็คือจำนวน 30,000 เพชรแดง โดยร้านของเจ้าพ่อค้าเนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาคงอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะแต่ว่าถ้ารวมกับเวลาที่ผมหาคิดว่าน่าจะมีเวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งได้ กติกาการปรากฏตัวและการคงอยู่นะครับรวมถึงสินค้าที่ขายก็ตามนี้เลย ส่วน option ที่ได้นะครับเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าคุ้มกับ 30,000 เพชรที่ลงไปไหมผมคิดว่าเอาไปสุ่ม soul ตอนเลเวล100น่าจะคุ้มกว่านะ การแจ้งเตือนนะครับของรอยแยกมิติแล้วก็พ่อค้าเร่ร่อนก็จะปรากฏทางด้านซ้ายนี้นะครับสามารถปิดแชทได้นะครับเพื่อดูแค่ข้อความประกาศ อ๋อสิ่งที่ลืมบอกไปอย่างนะครับตอนคุณเข้าผู้พิชิตเนี่ยก็คือผ่าน 6-10 ระดับยากมาได้แล้วเนี่ยมันจะมี status เพิ่มเติมนะครับก็คือปกติมันจะมีแค่ระดับต้นนะครับแต่ว่าพอเปิดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นระดับสูงก็คือขั้นสูงนะครับสามารถใช้ตัวที่เป็นตัวนี้นะ มันมี item ที่ชื่อว่าพลังงานมิตินะครับซึ่งสามารถฟาร์มได้เฉพาะในเขตที่เป็น stage ผู้พิชิตนะครับ ซึ่งก็จะมี status ความเร็วโจมตีนะครับความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็มีการฟื้นฟู HP ต่อการสังหารฟื้นฟู MP ต่อการสังหารแล้วก็มี Attack เปอร์เซ็นต์กับ HP เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเพิ่มค่อนข้างเยอะน่าจะบอกเลยตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ stage ผู้พิชิตนะก็จะเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ end game ก็ได้นะครับก็เนี่ยพยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเก็บทรัพยากรตัวเพชรค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดเก็บได้หมดนะครับพยายามอย่าแช่อยู่ที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับพอครบ 100% แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ยึดพื้นที่นะครับก็พยายามไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ